สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่งานตักบาตรบนหลังช้างจ้าของอำเภอสตึกเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ตอนนี้สาวนางพามาชมงานจ้าบรรยากาศในงาน ตักบาตรบนหลังช้าง ค่ะ ชมขบวนล่ำค่ะพี่น้อง นางล่ำ600ชีวิตค่ะพี่น้อง
จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์
ใส่บาตรอู้หลายจ้ะ
ให้เกียรติร่วมตักบาตรบนหลังช้าง กับ พวกเราชาวอำเภอสตึกและท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกท่าน เต็นท์ประรำพิธีและ
อันนี้นางรำตำบลนิคมแม่นบ่จ้ะ
ด้านข้างสวนเฉลิมพระเกียรติก็สามารถไปร่วมชมร่วมเชียร์ร่วมชิมเป็นกำลังใจ
นางรำตำบลนิคมเด้อค่ะพี่น้อง แต่คนสวยๆเลยจ้า
และท่านผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนทุกท่านที่ขึ้นไปบนที่จะตักบาตรได้ตักบาตรในรอบแรกนะคะขอเรียน ประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านทราบนะคะเรา ให้ช้างวนสองรอบนะคะช้างวนสองรอบ
งานประเพณีตักบาตรบนหลังช้างจ้าของอำเภอสตึกค่ะพี่น้อง ค่ะ เราจะทำกันมาทุกปีเนาะค่ะ บาตรบนหลังช้างจ้า ทายเอาคุณเพื่อนกัน <laughs>
มนไปจะได้เลยแต่ ไม่มันเมื่อเราเพิ่งก็ออกเนี่ยนะ
ประเพณีตักบาตรบนหลังช้างจ้าพี่น้อง เอาไหมน่ากินได้ล่ะ
20 บาทเลยค่ะ
ผัดไทย ไหน
มาผัดไทยแล้วก็ ขาย20 บาทเลยค่ะ
เอากล่องหนึ่งอันนี้กล่องหนึ่ง น่ากินเลยน่ากินทุกอย่างเลยค่ะ
ใส่ตะกร้าได้เลยค่ะ ผัดไทย20จ้า 20บาททุกอย่างค่ะ
เอาผัดไทยเอาผัดไทยด้วยค่ะกล่องหนึ่ง
5 กล่อง 100นะคะ ทุกอย่าง20 บาท
ค่ะ เดินทางกลับแล้วได้อาหารการกิน พี่น้อง ตบท้ายด้วยกาแฟเย็นจ้า